สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงประจำสัปดาห์กับช่วง Normoyanawet นะคะ สัปดาห์นี้เป็นคำทำนายระหว่างวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 2 มีนาคมค่ะ ไพ่ในเรื่องทั่วไปคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ขึ้น1ถ้วย ชีวิตช่วงนี้มีความสุขดีค่ะ สุขกายสบายใจ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะ ส่วนไพ่การเงินนั้นขึ้น2ดาบ การเงินดีปานกลาง มีได้มาก็ต้องจ่ายออกไป ทำให้ติดขัดเล็กๆน้อยๆค่ะ ส่วนการงานนั้นเป็นเมจิกเชียนค่ะ มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ เรื่องงานผู้ใหญ่มอบหมายโอกาสดีๆให้ งานมีความก้าวหน้า ผลงานได้รับการยอมรับ ทำให้งานเยอะ แล้วก็จับงานหลายอย่างด้วยในเวลาเดียวกัน แต่คุณก็จัดการทุกอย่างได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับสุขภาพขึ้น10ถ้วยค่ะ สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ถ้าหากเจ็บป่วยช่วงนี้ก็มีคนคอยดูแลอย่างใกล้ชิด หายได้ในเร็ววันค่ะ ดวงความรักขึ้นไพ่6เหรียญ คนโสดอาจจะคบหาพูดคุย ดูอยู่กับหลายคนนะคะ ต้องจัดสรรแบ่งปันเวลาให้ดีค่ะ ส่วนคนที่มีคู่อาจจะต้องเสียเงินซื้อข้าวของ หรือว่าของขวัญของกำนัลให้กับคู่รัก หรือว่ามีการช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองกับคู่ครองคนรักค่ะ ซึ่งคุณก็อาจจะเป็นได้ทั้งผู้รับและผู้ให้นะคะ